เปลี่ยนหน้าสวยเป็นหน้าสิว บ้าไปแล้ว หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวาน เพื่อนๆใน TikTok ถามหญิงมาเยอะมากว่าหายไปไหนมา ไม่เห็นทำคลิปเลย หายไปทำใจค่ะ ร้องไห้หนักมาก สิวบุกเต็มหน้าเลย เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ผมเผิมไม่สระใครที่ผิวแพ้ง่าย แพ้เครื่องสำอาง แพ้เหงื่อ แพ้ฝุ่น แพ้ทุกอย่างเหมือนหญิง มาลองวิธีนี้กันค่ะ มันปัง มันจึ้ง ผู้ชายก็ทำได้นะคะ พอดีไปเจอแบรนด์หนึ่งมา เขาบอกว่าเป็นออร์แกนิกจากอินเดีย ไม่มีสารเคมี เหมาะกับช่วงพักหน้ามาก เพราะช่วยดีท็อกผิวจากสารเคมีด้วย หญิงจะใช้ คลีนซิ่ง ตัวนี้เช็ดก่อนและหลังล้างหน้า แต่ตอนนี้หญิงล้างหน้ามาแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่สำลีแปะช่วงบริเวณที่เป็นสิว สองถึงสาม นาทีค่ะ แล้วก็เอาอีกด้านเช็ดหน้าและคอต่อนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องสิว รูขุมขนเล็กลง รอยดำรอยแดง มีคอลลาเจนบำรุงให้หน้าเด้ง ตอนแรกที่ถ่ายรูปสิวเก็บไว้ ไม่ได้ตั้งใจจะเอามารีวิวนะคะ กะจะถ่ายรูปเก็บไว้ให้ตัวเองช้ำใจเล่นๆ หัวมันแผลบเลย สิวมันทั้งอุดตัน แดง บวม ที่สำคัญเลยคือเจ็บมาก พอสิวหายก็เป็นรอยดำ เช็ดเสร็จแล้วหน้าดูเด้งใสขึ้นเลย ต่อไปจะใช้เซรั่มกัญชงทาทั่วหน้าเลยนะคะ เนื้อเซรั่มเขาจะบางเบาสีใสๆค่ะ ส่วนตัวชอบทาเยอะๆสะใจดี เพราะว่าเขาซึมง่ายอยู่แล้ว ปกติแล้วหญิงจะเป็นคนที่ผิวแห้งและแพ้ง่าย ทาอะไรก็เป็นผดผื่น กดเข้าไปฉ่ำๆ รู้สึกหน้าฟูขึ้นมา เห็นได้ชัดเลยว่ารอยสิวจางลงเร็วมาก บำรุงแค่นี้ทากันแดดแล้วออกบ้านได้เลยจ้า